สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำปากกามาร์คเกอร์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ ก็จะเป็นปากกามาร์คเกอร์ตัวนี้นะครับ ปากกาตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Copic รุ่น Classic นะครับ ในส่วนหัวของปากกาทั้งสองด้านเนี่ย ก็จะมีแยกขายด้วยนะครับ สมมุติว่าหากเราใช้ไประยะหนึ่งแล้ว หัวปากกาเกิดการสึกหรอ เราก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ปากกาแท่งนี้ผมซื้อมาแท่งละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมซื้อคู่กับปากกามาก็คือน้ำหมึก น้ำหมึกอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Copic เช่นเดียวกันนะครับ ตอนซื้อมาก็เลือกเบอร์น้ำหมึกให้ตรงกับเบอร์ปากกาด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น ปากกาของเราเบอร์ วาย อาร์ หนึ่งหก ฉะนั้นน้ำหมึกก็ควรจะเป็นเบอร์ วาย อาร์ หนึ่งหก เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนราคาของน้ำหมึก ราคาอยู่ที่ขวดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับทั้งปากกาทั้งน้ำหมึกหรือว่าเครื่องเขียนส่วนใหญ่ที่ผมใช้งานเนี่ย ผมจะไปซื้อที่ร้านสมใจสาขาเทอร์มินอลจังหวัดนครราชสีมานะฮะ หากเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะอธิบายการเติมน้ำหมึกใส่ปากกานะครับ อันดับแรกนะครับ ดึงในส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำหมึกลงไปแบบนี้นะครับ บีบเบาๆนะครับ บีบนิดเดียวพอฮะ โอเคครับ จากนั้นก็นำส่วนหัวของปากกาสวมกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที หลังจากนั้นก็นำกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หากข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ